สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างอพาร์ตเมนต์แต้มสีกันค่ะ ที่บอกว่าอพาร์ตเมนต์แต้มสีเนี่ยก็เพราะว่าในคอนโดนี้เนี่ยมินพยายามที่จะใช้สีขาวให้ได้มากที่สุดนะคะ และอาจจะมีสีอื่นๆแซมไปด้วย อันนี้นะคะมินได้ขึ้นโครงไว้ก่อนแล้วเนอะ เพราะว่าสำหรับมินเนี่ยการขึ้นโครงบ้านคือใช้เวลานานมากๆค่ะ ยังไม่รวมแบบตกแต่งอีกเนาะ หาของก็คือปาไปชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ จริงๆตอนแรกนะคะอพาร์ตเมนต์อันนี้เนี่ยมินก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้น้องเขาเป็นสีขาวหรอก แต่เนี่ยด้วยความแบบเราทาผนังด้านนอกนะคะให้เป็นสีขาวไปแล้วเนี่ยมินก็เลยคิดว่าเฮ้ยด้านในอ่ะเราลองทำแบบอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำไหมอย่างเช่นหนึ่งสีขาวสองเลยคือห้องคือเล็กแบบไม่อู้ฟู่ทุกคนห้องคือเล็กมากๆเล็กที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาแล้วนะคะก็คือในอพาร์ตเมนต์ในห้องหนึ่งก็คือจะมีครัวบ้างนิดนึงมีห้องน้ำแล้วก็มีห้องนอนนะคะ และอีกเช่นเคยค่ะอพาร์ตเมนต์อันนี้ก็ไม่ได้แบบมีแผนมี plan อะไรไว้เลยนะคะทุกคนก็นึกแล้วก็สร้างเลยว่าอยากลองทำอพาร์ตเมนต์แบบสไตล์ญี่ปุ่นดูเนาะแต่ว่าเท่าที่จำได้คือมินไม่เคยไม่เคยทำเลยนะคะอพาร์ตเมนต์แบบแนวญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่ามันพอจะญี่ปุ่นได้บ้าง <laughs> ได้บ้างหรือเปล่าสักแบบเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็แบ่งโซนห้องชั้นแรกเลยค่ะอพาร์ตเมนต์นี้จะมีทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องแรกแล้วนะคะ ห้องนี้จะเป็นสองเตียงเดี่ยวนะคะทุกคนจะเป็น feel แบบเฮ้ยเพื่อนสาวมานอนด้วยกันอะไรแบบนี้มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันก็เป็นได้ของทุกอย่างเนี่ยทุกคนเห็นไหมมินพยายามจะใช้แบบสีขาวให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ อันไหนที่แบบมันมีสีหน่อยก็อะเป็น feel แต้มสีนี่แหละก็เลยเป็นที่มาของชื่ออพาร์ตเมนต์แต้มสีค่ะ แล้วความห้องเล็กแต่อยากจะมีเครื่องซักผ้า ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันปกติก็ไม่เคยจะใส่เครื่องซักผ้าในบ้านนะคะทุกคน อาจจะมีบ้างแต่ว่าเป็นแบบส่วนน้อยอะไรแบบนี้ แต่คือพอสร้างอพาร์ตเมนต์จิ๋วแบบนี้แล้ว ห้องมันเล็กเนี่ย เออ พอใส่เครื่องซักผ้าไปแล้วมันก็ดูแบบ challenge ชาใจดี แล้วก็อยากจะให้มีครัวอีก ซึ่งอะดู ดูนางวางตู้เย็น <chuckles> ต้องสลับฝั่งกันก่อนมา เออ ต้องแบบนี้ไหม ก็คือในอพาร์ตเมนต์ห้องนี้นะคะ ทุกคนจะไม่มีซิงค์ล้างจานให้ แต่ว่ามีอ่างล้างหน้าในห้องค่ะ เชิญไปล้างจานในอ่างล้างหน้า ได้เลยค่ะทุกคน แล้วด้วยความที่ไม่มีทีวีนะคะ มิ้นก็เลย เออ ไหนๆก็ไหนๆละ วางเป็นโต๊ะคอมเล็กๆนะคะ แล้วก็วางโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งเนาะ เอาไว้ให้ซิมนะคะ เพิ่มความสนุกก็ได้ นี่ เราไม่ใช้ไม่ได้ค่ะ คิดใหม่ Comfy Gamer ใครยังไม่มีทุกคนต้องจัดนะคะ บอกเลยอันนี้น่ารักมากๆเลยทุกคน คือมันมีของแบบกระจุกกระจิกอะไรแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะคะ สามารถไปดูรีวิวคิดใหม่ได้เลยนะคะ มิ้นทำลงช่องไว้แล้วเนาะ คือมันราคาแบบร้อยกว่าบาทอะคุณนา แล้วมันแบบจึ้ง มันจึ้งจริง คือทำ ทำถึงเกิน เอางี้ดีกว่า แล้วคือใช้แบบใช้คุ้มมากทุกคน อันนี้น่าจะเป็นการใช้คิดนี้นะคะ ในการตกแต่งบ้านเนี่ย เป็นอันแรกเลยค่ะ ตั้งแต่มีคิดนี้มาเนาะ แล้วก็ความอยากจะวางคีย์บอร์ดเหลือเกินอะคุณน้า ก็ติดบอร์ดไปอีกค่ะ ข้างๆเตียงแบบนี้เลย แล้วก็เอาของกระจุกกระจิกของนางเนี่ย มาวางให้แบบเต็มที่แบบนี้ อ่า ลอยจ้ะ ไอ้เจ้าสมุดหนังสืออันนี้นะคะ เอาขึ้นมาวางไว้บนเตียงก็น่ารัก แล้วไอ้เจ้าหมอนอันนี้ เอาย่อแล้วก็วางไว้ตามมุมห้องก็น่ารักเหมือนกันทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงห้องนอนห้องที่สองนะคะของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ละ ห้องนี้เนี่ยมินตั้งใจว่าจะใช้เป็นเตียงใหญ่ค่ะทุกคนเผื่อว่าจะเป็น feel แบบคู่รักอะไรแบบนี้เนอะมาอาศัยอยู่ในนี้ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ อยากจะใช้โต๊ะคอมอีกแล้ว คือมันมีความน่ารักแล้วอยากจะใช้ให้คุ้ม <chuckles> แล้วก็เอาไว้ซิมแบบเอาไว้หางงหางานเล่นเกมอะไรแบบนี้นะคะ เพลินๆทำอะไรในคอมไป แต่มินรู้สึกว่าเราทำเป็นบ้านสีขาวแบบนี้เราใช้แบบสีอื่นแซมๆคือมันก็สร้างสนุกดีเหมือนกันนะคะทุกคนเหมือนเป็นฟีลแบบระบายสีอะเราอยากจะให้แบบจุดไหนมีสีเอยอะไรเอยเนี่ยเราก็อะเติมสีในช่องว่างสักนิดหนึ่งอะไรแบบนี้มันก็เป็นฟีลแบบโทนดีอะเออโทนสีมันดูสบายตานะคะสีขาวๆในห้องนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะทุกคนก็ใส่ครัวได้เยอะกว่าห้องที่แล้วนิดนึงนี่แล้วก็ห้องนี้จัดทีวีมาให้จ้ะโซฟาอันจิ๋วนี่ห้องนี้มีซิงค์ล้างจานนะคะทุกคนแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวให้ด้วย แต่ห้องน้ำของห้องนี้คือเล็กมากๆเลยทุกคนดูสิ พื้นที่คือเล็กมากนะคะ แต่ก็คงอยากจะให้มีแบบเครื่องซักผ้าอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ จะได้เป็นฟีลเหมือนเอออพาร์ตเมนต์เนาะอยู่อาศัยจริงอะไรแบบนี้ค่ะ และด้วยความไม่มีแบบไม่มีแผนอะไรนี้นัดเนี่ยทุกคน มินก็จะแบบแวะไปแวะมานะคะ อะสร้างห้องสองห้องเสร็จละก็ไปมุมอื่นต่อแล้วจ้ะห้องนอนคือพักไว้ก่อน แล้วเราก็มาแบบแต่งโซนอื่นๆก่อนเลยค่ะ นี่ด้านล่างมินว่ามินจะกั้นเป็นโซนแบบรับรองแขกหรืออะไรแบบนี้ มีโซนแบบนั่งรอเผื่อใครมารอแบบเพื่อนที่อพาร์ตเมนต์นะคะก็มานั่งรอได้ แล้วก็มีร้านชานมด้วยซึ่งทำไว้เก๋ๆค่ะทุกคนถ้าใครที่เล่นอพาร์ตเมนต์นี้ก็อยากจะซื้อชานมกินก็คลิกไปที่ตรงเคาน์เตอร์ชานมได้เลยแล้วก็จ้างพนักงานเอาเลยนะคะ นี่ร้านชานมก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะทุกคนก็เป็นฟีลแบบขาวๆเออมีให้ซื้อชานมกินนะ มีที่นั่งเป็นบาร์เล็กๆนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ ตกแต่งร้านชานมเสร็จก็ด้านล่างสักนิดนึง แวะมาตรงตู้ไปรษณีย์สักนิดนึงค่ะอันนี้ใช้ได้ทั้งบางเลยตู้ไปรษณีย์อันนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น feel feel อยากจะให้มีแบบเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์พนักงานอะไรอย่างงี้ เฝ้าตรงนี้ไว้นะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วไม่มีค่ะ ทำหลอก หลอกตัวเองแล้วก็หลอกคนอื่นด้วย แล้วก็โซนนี้นะคะ ตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรดี ตอนนี้ก็มินคิดว่าน่าจะเป็นฟิตเนส ซึ่งก็มีลู่วิ่งไว้ให้สองอันนะคะทุกคน เผื่อใครอยากจะแบบ เอ้ย มาออกกำลังกายอะไรแบบนี้ ขาดอย่างเดียวค่ะ สระว่ายน้ำตอนนี้ มีฟิตเนสไม่พอเราทำเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำไปให้ค่ะ แยกชายหญิง วิ่งมาแล้วเต่าเปียกเต่าเหม็นก็อาบน้ำได้เลยค่ะ เข้าห้องน้ำคงคลีเรียบร้อย สามารถใช้ได้ที่นี่เลยหรือใครแบบ เล่น Lactourist นะคะ แล้วก็เอาอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไปวางได้เลย แล้วก็แอบมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำที่นี่ได้เลย แล้วก็โซนนี้นะเป็นโซนแบบเออรับรองแขกอะไรอย่างงี้ feel นั่งรอ มีเปียโนเป็น feel ตั้งโชว์จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะคะ เราก็อยากจะให้มีเป็นความแบบเฮ้ยลงมาเราเวฟของกินตรงนี้ได้นะเผื่อแบบใครไม่สะดวกทำของกินข้างบนห้องอะไรแบบนี้ก็ลงมาเวฟของกินได้เลยจ้ะนี่เราก็ทำเป็น feel แบบของส่วนกลางนะคะทุกคนเอาเจ๊ไม่พอใจในโซฟาเออเปลี่ยนอันไปเลยเป็นไงล่ะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับด้านล่างนะคะทุกคนก็เลยเปลี่ยนโซฟาไปเลยจ้ะ แล้วความญี่ปุ่นใบปงใบปลิวโปสเตอร์อะไรต่างๆคือมันจะต้องแบบเต็มผนังอะเท่าที่เคยสัมผัสมานะคะทุกคนคือนางจะแปะเป็น feel เหมือนหมูกระทะที่แปะไว้ตรงแบบเสาไฟฟ้าอะไรแบบ แต่ว่าเออพอพอเราติดแบบว่าโปสเตอร์หรือ ใบปลิวต่างๆบนผนังเนี่ยคือมันเออมันก็ดูญี่ปุ่นขึ้นมานะคะ ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะยังไม่ได้กดไลค์ฝากจิ้มสักหนึ่งทีค่ะทุกคนยังไม่ได้กด sub จิ้มไปอีกหนึ่งทีค่ะ ว่าแต่อันนี้มันคือห้องนอนห้องที่สามแล้วนี่ทุกคนอันนี้ก็ห้องก็ค่อนข้างแบบเป็นไปในทางแนวยาวนะคะมินก็เอาแบบห้องน้ำไว้ตรงกลางห้องไปเลย อ่าแล้วห้องนี้นะคะมิ้นก็ตั้งใจว่าจะให้เป็นแบบอยู่คนเดียวไปเลยค่ะแล้วก็มีคีย์บอร์ดมีกีตาร์อะไรแบบนี้ แล้วก็มีความครัวค่ะครัวจะเป็นครัวแบบเล็กๆแบบนี้เลยเนาะ โซฟาก็อยากจะใช้อันนี้ค่ะช่วงนี้คืออินกับสอง kit นี้มากๆทุกคน Cozy Kit กับ Comfy Gamer คือใช้ด้วยกันแล้วมันแบบมันคือความแบบน่ารักมากจริงๆแล้วก็แอบอยากจะสร้างบ้านที่ใช้แค่แบบสอง kit นี้นะคะแล้วก็ Base Game คือมันต้องออกมาแบบน่ารักมากแน่ๆเลยอะเท่าที่จินตนาการ <chuckles> นี่และที่ขาดไม่ได้คือโต๊ะคอมค่ะเราต้องใช้ของ kit นี้เท่านั้นด้วย แต่ทุกคนตอนนี้คือสงสัยผนังห้องอยู่ใช่ไหมว่าแกจะใช้อันนี้จริงๆหรอเปล่าจ้าเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะทุกคนแล้วก็พื้นด้วยเนอะพื้นก็จะใช้เป็นพื้นไม้สีอ่อนๆนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้คือ layout แบบปวดหัวมาก คือดูแล้วฉันจะเอาครัวไว้ยังไงดีวะ คือตีกับครัวแบบหลายรอบมากอะทุกคน แล้วห้องนี้คือมีความแบบเล็กเล็กจิ๋ว น่าจะจิ๋ว แต่ก็ยังไม่ที่สุดอะมินว่า แต่ว่า layout มันแบบวางครัวดูซับซ้อนยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วคือมีครัวเราไม่มีโต๊ะกินข้าวด้วย ตอนแรกก็ว่าจะไม่วางโต๊ะกินข้าวนะคะ ไปกินที่โต๊ะคอมแทน เนี่ยทุกคนดูความมึนงงของมินนี่ย้ายไปย้ายมาอยู่นั่นน่ะ ย้ายว่าแล้วก็ย้ายอีกค่ะ ย้ายโต๊ะกินข้าวไปไว้ข้างนอกซะเลยแบบนี้ ทีนี้คือไม่พอใจโต๊ะกินข้าวค่ะ เปลี่ยนเป็นโต๊ะบาร์ เออบาร์ยาวแบบนี้ แล้วเอาเก้าอี้มาตั้งแทนจบๆ อ่าเพิ่มความสว่างไสวให้กับอพาร์ตเมนต์ของเรานิดนึงจ้ะ แล้วก็อพาร์ตเมนต์แห่งนี้คือความระแนงไม้มาน้อยมากทุกคน แต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นระแนงไม้ของ Snowy Escape นะคะ อ่ะ เห็นไหมล่ะทุกคน มินตี้กับโซนครัวแบบโอ้ที่สุดอะ คืองงอะ ทำแล้วงงอะ เดินยังไงแล้วทำได้จริงไหม สุดท้ายแล้วทำยังไงรู้ไหม ขยายจ้ะ ขยายแบบนี้ โอ้ my god ไม่ขยายตั้งแต่แรกว่างง แต่ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเดียวที่ไม่มีเครื่องซักผ้านะคะทุกคน เพราะว่าไม่ไหวละ layout คือไม่ได้มาก แล้วก็ตามมีตามเกิดค่ะห้องนี้ เตียงก็คือประหยัดพื้นที่ด้วยการใช้เตียงสองชั้นค่ะ แล้วก็เอาโต๊ะคอมเนี่ย ไว้ด้านล่างเตียงเลยนะคะ แต่ห้องนี้คือจะไม่ใช้ของ Coffee Gamer ค่ะทุกคน เพราะว่าใช้ใช้เยอะละ ใช้แบบของ High School บ้างอะไรบ้าง มีไฟ อาร์ จี บี นิดหน่อย แล้วก็อยากจะให้มีความเก๋นิดนึงด้วยการใช้ทีวีแบบเก่าแบบสับแบบนี้ <laughs> คือมันน่ารักดีนะทุกคนพอเอามาตกแต่งในห้องนะคะ มันได้ฟีลเหมือนแบบย้อนยุค อ่ะตั้งหนังสือกองไปเลยจ้าแบบนี้ ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งภายนอกแล้วนะคะทุกคนก็เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ และแล้วอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนเจ้าอพาร์ตเมนต์แต้มสีของเรา ใครที่ชอบนะคะก็สามารถไป Download ได้เลยที่ Gallery ID Mintsher ค่ะ ส่วนแพ็คที่ใช้นะคะทุกคนสามารถไปเช็คได้ที่หน้าแกลเลอรี่ได้เลยนะคะนั่งจะมีขึ้นอยู่เนอะว่าทุกคนมีแพ็คตรงตามที่อพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยใช้หรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกๆการ support เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาดูคลิป การกดไลค์ การคอมเมนต์นะคะ การ donate Super Thanks Member หรือแม้กระทั่งกรอกโค้ด Mintsher ในขั้นตอนการสั่งซื้อ The Sims เนี่ย มิ้นขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ